สวัสดีพี่น้อง เมนูเสือ จักก้อยจักต้มจักลาบ
เออทุก
ครบสุด จักไว้วิกกี้
แกงหน่อไม้ก็มี
อืมบ่ได้ไปเฮ็ดงานเอาเลยเว้ยเฮ็ดเลย จัน
มาหาแต่ข้างไฟ
เอามามาพี่น้องมา
จังน้อยก็สิกินเบิดโต
โอ้ยลิ้น
โอ้ยบีแก
<laughs>
เบรกเปิดหัว
แต่เช้าเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ยกู เด็กอยู่กูกินเบิดมื้อกูเดียว
อืม
โอ้ย
เอาป้า แสง
เราไปเอามา
ปลาเป๋าซื้อแกนละสี่ร้อย กินอยู่เบิดมื้อ เดือนมาหันเบิดสามแก่น กินไม่นำเฮ็ดงานไปนำ
พ่อได้ขายอยู่บ่ล่ะ
เอามามาต้ม ต้มไข่มันจังไง
กินอาหารหลายอย่างกินหลายอย่างแล้วตักกันหมด
ก้อยดิบเลยมัน
ดีเบ้
ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
สองสามตุก
กูว่าสิบ่ผิด
สามรอบ
บ่เผ็ดใส่พริกอีก ให้มีสีสัน อีก เออ อืม
หน่อยหนึ่ง
แม่นอยู่บ่
แม่นตัว
ใส่ฮอดปลาร้าหน่อยหนึ่งเพิ่มความนัว
หอมหอม
อืม
ตามจริงขวดเพีย หอม
อืม
โทรหากันอยู่บ่ล่ะตา
ก้อยสดๆแนวนี้เลยเว้ย
บ่บ่
บ่ติดต่อกันเลย
อืม
บ่คิดฮอดกันเลย
ต้มต้มต้ม
หอดธรรมดาเลยต้อง
ก็เสียตัวไหนเนาะ
อืม
เขาบ่กลับบ่
เรื่องคิดฮอดมันก็คิดฮอดอยู่
ความห่างไกลความห่างไกล
เขาว่าเขาบ่กลับบ่หรือจังได
ไอ้บังไอ้เสลาดห่วย
มันบ่แม่นคู่
ยามใดสิลิ้นเฮา
นี่ผู้ละเป็ดที่กินข้าว แล้วเสียตามเนี่ยดอก
โอ้เฮ็ดดีกว่ามันเว้ย
อืมควาย แล้วมันได้เฮ็ดเบิดเท่านั้นแหละ
มันคู่กันมันก็กลับมาเองมัน
มื้อนี้กินย่างใส่หมูก็พองผู้เดียวใหม่ เราเฮ็ดจะกินมาใส่เราอะ
กินมาอีกจักเป๊กเบิ่งบ่
อืม
อาการแย่แล้วเดะ
เย็นเย็นเนี่ยมาดิ
ว้าย
ง่วง
เออ
พักผ่อน
ก็กินเขาวเฮาก็ได้กินเขาวเนาะหาเนาะ
กินแบบดี เออ
โอ้ย
กินแต่ยา
ไปหยานพ่อลูก
เอาเอาเก้าอี้มานั่งไปพ่อมา
พอพอสองคนนี้
เอาต้มตักบาด
เสียงว่านั่งผีเราไปหาว่า
เออแต่เรานั่งนี่ละ
เสียงนั่งกันละบอกไง
อืมถ้าพี่บอกมา เอ้าจะไปนั่งนั่นตัว
นะ
อู้
เมื่อทนอ่ะ ใส่ห้องไว้
เอาตักไม้เราสดน้ำมันจักหน่อยเนี่ยมีไง ตักใส่จักหน่อยนะ ลองดูมันจะกิน พ่อมันคือบ่ยางไปเอาสอนอีกนะ พ่อพ่อพ่อ มันเทลงโดดของบ่อย
มามามา
มันขอจ่อ
เอาเลย กินกันแบบมีรส
มากินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน จักหน่อยก็ตื่นไปเฮ็ดอีก
บ่ายโมง
อืม อืม ผ่านแรงเว้ย เออมื้อนั้นไป
ฮะ
อืมบางหันมาพอ
เบรกหนึ่ง
พวกกระเทือนกินแม่นไป
มันมาขับเลย
โอ้
ผ่าน
โอ้
เบิดโบกหน่อยล่ะ กินข้าวด้วยอืม ผ่านว่ะ
สดหวานมันบ่
อืม ห่วยแท่งมาได้ก็ว่ามันค่า
วันวันอาทิตย์นี่มันบอก
อืมไอ้ห่อ ส่วนอุ่นน้ำ เอาไป
กินหมูสามกินเบอร์จะมา
อืม มองเก้า
อืม ยังเสีย
ครับเรื่องจังหวัดแล้ว